สวัสดีค่ะทุกๆท่าน ในวันนี้ภาษาอังกฤษกพกับอาจารย์ Duangden นะคะ ก็จะมาติวต่อในส่วนของกริยาไม่แท้นะคะ โดยเริ่มต้นจากข้อความเบื้องต้นก่อนนะคะ เราจะพูดถึงกริยาไม่แท้ 3 ตัวด้วยกัน ได้แก่ 1 infinitive verb 2 คือ gerund และ 3 คือ participles นะคะ อันแรกนี้น่าจะได้ในส่วนของ infinitive verb ก่อนนะคะ ให้ทุกคนเปิดไปที่หน้า 81 นะคะ แล้วก็ดูมาพร้อมกันเลยนะคะว่า infinitive verb คืออะไรสำหรับ infinitive verb หมายความว่ายังไงนะคะ ให้ทุกคนเปิดไปที่คู่มือนะคะ หน้า 81 นะคะ infinitive verb หมายถึงรูปของกริยาธรรมดาที่ไม่มีการผัน คือไม่เติม s es ing ed หรือเป็นช่อง 2 ช่อง 3 อาจารย์ก็เลยเปรียบเทียบ infinitive verb ว่าเป็นเหมือนกาแฟดำ ไม่ใส่นม ไม่ใส่น้ำตาล แล้วก็ไม่ใส่ซีรัปใดๆลงไปนะคะ ฉะนั้นส่วนเนี้ยถามว่า infinitive verb เนี่ยมันมีความสำคัญยังไงนะคะ มันมีความสำคัญคือจะไม่นำในส่วนของ infinitive verb นั้นไปทำหน้าที่เป็นกริยาแท้ของประโยคค่ะ แต่มันต้องเอาไปใช้ประกอบกับกริยาตัวอื่นๆ เช่น ไปประกอบกับกริยาช่วย ไปประกอบกับ preposition หรือบุพบทนั่นเองนะคะ ในส่วนนี้ infinitive verb นั้นจึงทำหน้าที่หลักๆ เป็นส่วนขยายกริยาหลัก รวมไปถึงตามหลังกริยาช่วยนะคะ ในส่วนของ infinitive verb เนี่ยจะมี 2 ประเภทด้วยกันนะคะ ให้ทุกคนเปิดไปที่คู่มือหน้า 82 เลยนะคะ ในส่วนแรกก็คือ infinitive verb ที่เป็น infinitive with to คือ to ตามด้วย verb infinitive to ในที่นี้ก็คือ preposition นะคะ infinitive with to คือกริยาแท้ ซึ่งเป็นกริยาตัวแรกที่จะต้องมีบุพบท to มาคั่นก่อน ที่จะตามมาด้วยกริยาตัวที่ 2 หรือกรรม ซึ่งเป็นคำนามหรือสรรพนาม แล้วจึงตามด้วย to infinitive ซึ่งในกรณีนี้จะใช้ยังไง เดี๋ยวเราตามมาดูกันเลยค่ะสำหรับหน้าที่ของ infinitive with to นะคะ ก็จะอยู่ในหน้า 82 นะคะ โดยจะมีทั้งหมด 3 หน้าที่ด้วยกันนะคะ 1 คือทำหน้าที่เป็นประธานของประโยคค่ะ 2 คือทำหน้าที่เป็นส่วนของ question words ซึ่งอยู่หลัง what where when why who และ how และ 3 คือเมื่ออยู่ในโครงสร้างกริยาต่อไปนี้ มันบังคับให้จะต้องตามหลังด้วย infinitive with to ค่ะ นี่คือหลักๆที่อยู่ในหน้า 82 83 นะคะสำหรับเรื่องแรกวิธีการใช้ infinitive with to เนี่ย อันแรกเลยคือทำหน้าที่เป็นประธานจะอยู่ในข้อที่ 1 นะคะ คือทำหน้าที่เป็นคำนามหรือเป็นประธาน ข้อสังเกตคือจะเป็น to แล้วก็ตามด้วย infinitive ตามด้วยกริยา ในส่วนนี้ to infinitive เนี่ยจะมีความพิเศษตรงที่มันเป็นเอกพจน์เสมอ และสามารถเป็นประธานของประโยคได้ มันจึงเป็นคำเสมือนคำนามชนิดหนึ่งค่ะ ตัวอย่างเช่น To watch movies is my favorite hobby. การดูภาพยนตร์เป็นงานอดิเรกของฉัน ในกรณีเช่นนี้จะเห็นได้ว่า to watch เนี่ยมันเป็น ประธานของประโยคนะคะ แม้จะมีคำว่า movie ซึ่งเติม s ก็ตาม แต่ว่ากริยาที่ตามมาก็จะต้องเป็นเอกพจน์ด้วย นั่นคือ is นะคะ ตัวอย่างที่ 2 นะคะ Kim loves to draw a picture. Kim loves to draw a picture จึงหมายถึง คิมรักที่จะวาดภาพนะคะ เติมคำศัพท์เข้าไปด้วยว่ามันแปลว่ายังไง to draw ในที่นี้เป็นกริยาไม่แท้นะคะ เพราะเป็นกริยาตัวที่ 2 กริยาแท้คือกริยาตัวแรก นั่นคือในส่วนของคำว่า loves ซึ่งเป็นกริยาเฉพาะ loves สามารถตามหลังด้วย to infinitive หรือตามหลังด้วย verb เติม ing ก็ได้ ถ้าเป็น to infinitive จะแปลว่าที่จะอะไร ส่วนถ้าเป็น verb เติม ing หรือ loves ตามด้วย verb เติม ing จะแปลว่าการอะไร ฉะนั้นคำว่า Kim loves to draw a picture จึงหมายถึง Kim รักที่จะวาดภาพนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ 2 เมื่ออยู่หลัง question words ได้แก่ what, where, when, why, who และ how เนี่ย ในส่วนนี้จะตามด้วย to infinitive เช่น She doesn't know where to go. หล่อนไม่รู้ว่าจะไปที่ไหน where to go ตัวอย่างต่อมานะคะ ตัวอย่างที่ 2 นะคะ This TV channel always teaches us how to bake
Yummy desserts.
แปลว่าทีวีช่องนี้มักจะสอนเราทำขนมอบอร่อยๆ อยู่เสมอนะคะคำว่า how เป็นส่วนของ WH question ที่เป็น question word นะคะ ตามหลังด้วย to bake to bake เป็น infinitive นั่นเองค่ะ นอกจากนี้นะคะเราจะเจอในส่วนของการใช้ to infinitive ในโครงสร้างกริยาต่อไปนี้นะคะ ที่ต้องตามหลังด้วย to และก็ตามด้วย infinitive นะคะ ในส่วนนี้ออกข้อสอบบ่อยมากเลยนะคะ โดยมีข้อสังเกตในการใช้ดังต่อไปนี้อยู่ในหน้า 82 นะคะ 1. กริยาที่ตามด้วย infinitive with to นะคะ โครงสร้างของมันจะเป็นประธาน บวกกริยา ตามด้วย preposition to และก็เป็น verb infinitive นั่นเองค่ะ ได้แก่ agree เห็นด้วยตกลง plan วางแผน กำหนด hope หวังว่า endeavor พยายาม care เอาใจใส่ เอาใจใส่ ใส่ใจ try พยายาม mean หมายถึง hesitate ลังเล intend ตั้งใจ prove พิสูจน์ threaten ทำให้กลัว คำต่อมาค่ะ คือคำว่า decide ตัดสินใจ ตัดสิน arrange จัดการ refuse ปฏิเสธ learn เรียนรู้ fail ล้มเหลว ไม่ได้ผล consent ยินยอม afford แปลว่าสามารถหาได้ happen เกิดขึ้น ปรากฏ prepare เตรียม ตระเตรียม promise ให้สัญญา determine กำหนด ตัดสินใจ Deserve สมควรได้รับ Attempt พยายาม Swear สาบาน สาปแช่ง Manage จัดการ Forget ลืม Appear ปรากฏ Hurry เร่งรีบ Pretend เสแสร้ง Seem ดูเหมือนว่า และ need จำเป็นต้องหรือต้องการ คำเหล่านี้เป็นคำที่ต้องตามหลังด้วย to infinitive ค่ะ ตัวอย่างเช่น My father refused to receive the bribe from the investor yesterday. Refuse to receive ตรงนี้นะคะ แปลว่าพ่อของฉันปฏิเสธที่จะรับสินบนจากนักลงทุนเมื่อวานนี้ ตัวอย่างที่ 2 ค่ะ I try to learn hard to get used to a new job. คำว่า try to learn แปลว่า ฉันพยายามที่จะเรียนรู้อย่างหนักเพื่อให้ชินกับงานใหม่ Try to learn คือ try to แล้วก็ตามด้วย infinitive คือ learn นั่นเองค่ะ ตัวอย่างที่ 3 ค่ะ They planned to leave tomorrow. แปลว่าพวกเขาวางแผนที่จะออกไปพรุ่งนี้ Planned ตามด้วย to infinitive นั่นเองนะคะ ตัวอย่างที่ 4 ค่ะ Pete agreed to invest in China last week. Pete ตกลงที่จะลงทุนในเมืองจีนเมื่อสัปดาห์ก่อน Agreed ตามด้วย to infinitive ก็คือ to invest แปลว่าที่จะลงทุน จะสังเกตนะคะ กริยาตัวที่ 1 คือ agreed ส่วน to infinitive เป็นกริยาตัวที่ 2 จึงเป็นกริยาไม่แท้นั่นเอง สังเกตได้แบบนี้นะคะ และสังเกตนะคะว่ามันเป็น tense ไหนด้วยนะ ตัวที่บอกเวลาก็คือ agreed ใช่ไหมสอดคล้องกับ last week ต่อไปค่ะ ข้อสังเกตคือคำต่อไปนี้มันสามารถตามหลังด้วย verb เติม ing ได้ด้วยนะ ได้แก่คำว่า forget plan need คำพวกนี้สามารถตามหลังด้วย verb เติม ing ได้ค่ะ เปิดไปที่หน้า 84 นะคะ กริยาที่ตามด้วยกรรมนะคะ กรรมคือเป็นคำนามหรือ pronoun ก็ได้นะคะ แล้วตามด้วย infinitive with to นะคะ โครงสร้างของมันก็จะเป็นประธาน ตามด้วยกริยาแท้ ตามด้วยกรรม ไม่ว่าจะเป็นคำนามหรือ pronoun หรือสรรพนามที่เป็นกรรมอะค่ะ แล้วตามด้วย to infinitive ได้แก่กริยาต่อไปนี้ Advise ให้คำปรึกษา persuade ชักชวน invite เชิญชวน encourage ส่งเสริมสนับสนุน cause ทำให้เกิด request ขอร้อง เรียกร้อง command สั่งการ allow อนุญาต press กด บีบอัด order สั่ง มีคำสั่ง Force ใช้กำลังบังคับ instruct สอน compel บังคับ beseech ขอความกรุณาหรือวิงวอน remind เตือน และ permit ให้อนุญาต ในกรณีพวกนี้จะต้องตามด้วยกรรม แล้วจึงเป็น to infinitive ตัวอย่างเช่น You promised me to go shopping together แปลว่า คุณสัญญากับฉันว่าจะไปช้อปปิ้งด้วยกัน ในกรณีเช่นนี้จะเห็นได้ว่า promise ตามด้วยกรรมก็คือ me ซึ่งเป็นสรรพนามที่เป็นกรรม แล้วก็เป็น to go นะคะ ตัวอย่างที่ 2 ค่ะ Linda asked me to come to her party ลินดาเชื้อเชิญฉันให้มางานเลี้ยงสังสรรค์ของหล่อน asked เป็นกริยาแท้นะคะ ตามด้วย me ซึ่งเป็นกรรม และตามด้วย to come ซึ่งเป็น to infinitive นั่นเอง 3 ค่ะ กริยาที่ตามหลังด้วย to infinitive หรือตามด้วยกรรม ซึ่งอาจจะเป็นคำนามหรือสรรพนามก็ได้ ก่อน แล้วตามด้วย infinitive with to มีดังต่อไปนี้ โครงสร้างของมันจะประกอบไปด้วยประธาน กริยาแท้ ตามด้วย to infinitive หรือประธานตามด้วยกริยาแท้ ตามด้วยกรรม และก็ตามด้วย to infinitive คำต่อไปนี้โครงสร้างจำเป็นต้องจำนะคะ เพราะว่ามีรายละเอียดนะคะสำหรับคำที่สำคัญจะอยู่ในหน้า 85 นะคะ ที่มีโครงสร้างนี้ได้แก่ ask ถามหรือขอร้อง beg ขอร้อง desire ปรารถนา expect คาดหวัง would like อยากจะต้องการแสดงความสุภาพ hate เกลียด like ชอบ prefer ชอบมากกว่า prepare ตระเตรียม would love would love แปลว่าอยากจะต้องการแสดงความสุภาพ promise สัญญาว่า trouble รบกวน want ต้องการ wish ปรารถนา would prefer ชอบ จุดๆๆมากกว่า คำเหล่านี้เป็นโครงสร้างที่สำคัญก็คือ 1. ประธาน ตามด้วยกริยา ตามด้วย to infinitive เช่น Tom wishes to study in USA Tom อยากจะไปเรียนที่สหรัฐอเมริกา จะมีคำว่า wishes ตามด้วย to infinitive คือ to study แล้วก็ตามด้วยส่วนขยาย ตัวอย่างที่ 2 Would you like to go now? คุณอยากจะไปไหมตอนนี้ Would like ตามด้วย to infinitive ก็คือ to go โครงสร้างต่อไปประธานตามด้วยกริยาแท้ตามด้วยกรรม ในกรณีเช่นนี้ตัวของกรรมเนี่ยสามารถเป็นได้ทั้งคำนามและ pronoun นะคะ ในกรณีนี้ประธานตามด้วยกริยาแท้ตามด้วยกรรม และตามด้วย to infinitive เช่น Tom wishes me to study in USA Tom อยากให้ฉันไปเรียนที่สหรัฐอเมริกา wishes ตามด้วยกรรมคือ me แล้วก็ตามด้วย to infinitive คือ to study Would you like me to go now? คุณอยากให้ฉันไปเลยไหมตอนนี้ Would you like ตามด้วยกรรมคือ me แล้วก็ตามด้วย to infinitive คือ to go นั่นเอง